สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนะครับสำหรับปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กำลังจะมาถึง จากข้อมูลที่เราเอ่อรวบรวมมาเนี่ย เราจะมาดูกันว่าดาวต่างๆ ที่ขยับเปลี่ยนตำแหน่งไปในปีหน้าเนี่ย จะส่งผลยังไงบ้าง มีอะไรน่าสนใจตามหลักโหราศาสตร์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่ ถือว่าเป็นปีที่แบบน่าจับตามองมากเลยนะคะสำหรับชาวกรกฎ เพราะว่ามีดาวใหญ่ ๆ อย่างดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์เนี่ยย้ายราศีกันหลายรอบเลย ซึ่งการโคจรแบบนี้ละค่ะ ที่จะนำมาทั้งเอ่อโอกาสดีๆ แล้วก็ความท้าทายหรือบททดสอบให้ต้องเจอเหมือนกันค่ะ
ครับ เรียกว่าเป็นปีแห่งการปรับตัวเลย
ใช่ค่ะ เรียนรู้ปรับตัวกันไป
น่าสนใจครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรายละเอียดกันเลยดีกว่า ภาพรวมนี่เหมือนจะเป็นปีที่มีทั้งการเปลี่ยนแปลง แล้วก็โอกาสใหม่ๆเข้ามา โดยเฉพาะช่วงปลายปี อันนี้จริงไหมครับที่ว่าดาวพฤหัสจะย้ายเข้าราศีเกิดเลย
ถูกต้องเลยค่ะ อันนั้นเป็นไฮไลท์สำคัญเลยนะ แต่เรามาเริ่มที่ดาวพฤหัสหรือเลข ห้า กันก่อนดีกว่าค่ะ ดาวนี้คือดาวแห่งโชค โอกาส ความสำเร็จ คือตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ ไปจนถึง สิบสาม พฤษภาคม ดาวพฤหัสจะยังอยู่ในราศีพฤษภ
ราศีพฤษภ
ใช่ค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นภพที่เรียกว่าลาภะของชาวกรกฎ
อ๋อ ลาภะก็คือโชคลาภความสำเร็จ
แม่นแล้วค่ะ ช่วงนี้เลยเป็นจังหวะที่ดีมากๆ อาจจะมีโอกาสดีๆ เข้ามา มีคนช่วยเหลือสนับสนุนโดยเฉพาะเพื่อนฝูง หรืออาจได้รับข่าวดีอะไรแบบนี้ค่ะ
ฟังดูดีเลยครับ ช่วงต้นปี แล้วพอหลัง สิบสาม พฤษภาล่ะครับ เป็นยังไงต่อ
อ่า พอเข้า สิบสาม พฤษภาคม ไปจนถึง สอง ตุลาคม ดาวพฤหัสจะย้ายเข้าราศีมิถุนค่ะ ซึ่งราศีมิถุนเนี่ยเป็นภพวินาศของชาวกรกฎนะคะ
วีนาศอืม ชื่อภพนี้ฟังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่ะภพนี้มันจะเกี่ยวกับเรื่องแบบเรื่องซ่อนเร้น ความลับ ความอึดอัดใจ หรือบางทีก็หมายถึงการอยู่เบื้องหลังไม่ค่อยได้ออกหน้า เพราะงั้นช่วงนี้ชาวกรกฎอาจจะรู้สึกเอ่อไม่ค่อยสบายใจมีอุปสรรค หรือมีเรื่องที่เปิดเผยไม่ได้เข้ามา ก็ต้องเน้นพักผ่อนดูแลจิตใจตัวเองมากๆหน่อย
ครับผมต้องประคองตัวไปก่อนช่วงกลางปี
แต่ว่านะคะ พอถึง สอง ตุลาคมไปจนถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม อันนี้แหละค่ะ คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย ดาวพฤหัสจะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎทับลัคนาเกิดพอดี ซึ่งเป็นภพตนุหรือภพตัวตนของชาวกรกฎเอง
อ๋อ ทับตัวเองเลย
ใช่ค่ะ ผลก็คือชาวกรกฎจะกลับมาโดดเด่นมาก มีพลัง มีชีวิตชีวา มีเสน่ห์ดึงดูดคนจะมองเห็น แล้วก็มีความกระตือรือร้นสูงมาก เหมาะเลยค่ะ กับการเริ่มอะไรใหม่ๆ พัฒนาตัวเองหรือโปรโมตตัวเองให้คนรู้จัก
เหมือนได้ชาร์จพลังกลับมาเต็มที่เลยนะครับ ช่วงปลายปี
ใช่เลยค่ะ
แต่เหมือนตอนท้ายสุดของปีมีถอยหลังอีกนิดหนึ่ง
มีค่ะ หลัง ยี่สิบสาม ธันวาคม ดาวพฤหัสจะเริ่มโคจรพักครา หรือที่เราเรียกง่ายๆว่าถอยหลัง กลับไปที่ราศีมิถุน ซึ่งเป็นภพวินาศอีกครั้ง ช่วงสั้นๆ ตรงนี้อาจจะต้องกลับไปทบทวนหรือจัดการปัญหาเก่าๆ ที่เคยเจอตอนกลางปีให้มันจบไป หรือบางทีก็เป็นช่วงเวลาให้ได้พัก เยียวยาจิตใจจริงๆ ก่อนจะเริ่มปีถัดไปค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ดาวพฤหัสนี่มีหลาย step เลยนะปีนี้ ทีนี้มาดูดาวใหญ่อีกดวง ดาวเสาร์เจ็ดบ้างครับ ดาวแห่งความรับผิดชอบ บทเรียนการเปลี่ยนแปลงระยะยาว อันนี้ก็น่าสนใจเพราะก็ย้ายราศีเหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ ดาวเสาร์นี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ ช่วงต้นปีไปจนถึง สิบเก้า พฤษภาคม ดาวเสาร์จะยังอยู่ในราศีกุม ซึ่งเป็นภพมรณะของชาวกรกฎ
มรณะ ฟังดูน่ากังวลอีกแล้วครับ
ค่ะ ภพนี้มันจะเกี่ยวกับเรื่องใหญ่ ๆ เลย การเปลี่ยนแปลงแบบพลิกผัน การสิ้นสุด เรื่องที่ไม่คาดคิด หรือบางทีก็เป็นเรื่องมรดก หนี้สิน ภาระหนักๆ เพราะฉะนั้นช่วงต้นปีที่ดาวเสาร์อยู่ตรงนี้ ก็ต้องใช้ความรอบคอบระมัดระวังมากๆเลยค่ะ
ครับผม
แต่พอวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมไปจนถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม ดาวเสาร์จะย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะคะ ซึ่งราศีมีนเนี่ยเป็นภพสุภะของชาวกรกฎ
สุภะอันนี้ดีใช่ไหมครับ
ดีค่ะ สุภาพหมายถึงความเจริญก้าวหน้า การสนับสนุนจากผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดู เรื่องการศึกษาต่อ หรือเรื่องที่เกี่ยวกับต่างประเทศต่างแดน ช่วงนี้เลยเป็นจังหวะดีที่อาจจะได้รับการส่งเสริม ได้รับโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่ หรือมีความสำเร็จในเรื่องเรียนเรื่องต่างประเทศเข้ามาค่ะ
โหมีทั้งช่วงที่ต้องระวังสุดๆ กับช่วงที่มีโอกาสดีๆเข้ามา สลับกันเลยนะครับสำหรับดาวเสาร์ แล้ว ดาวเสาร์ก็มีถอยหลังเหมือนกัน
มีเหมือนกันค่ะ ช่วงประมาณ ยี่สิบสาม สิงหาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน ดาวเสาร์จะโคจรพักคระหรือถอยหลัง กลับไปที่ราศีกุมภพมรณะอีกรอบ
เอ้า กลับไปที่เดิม
ใช่ค่ะ อาจจะหมายถึงว่าต้องกลับไปสะสางปัญหาเก่าๆ เรื่องการเปลี่ยนแปลงหรือภาระที่ยังค้างคาอยู่จากช่วงต้นปีให้มันเรียบร้อยจริงๆ จังๆ เพราะหลัง สิบห้า พฤศจิกายน ดาวเสาร์ก็จะกลับมาเดินหน้าตามปกติในราศีกุมภาภพมรณะนี่แหละค่ะ คือเรื่องการเปลี่ยนแปลงต่างๆ มันก็จะดำเนินต่อไป แต่จะเริ่มเห็นทิศทางชัดเจนขึ้นว่าจะไปทางไหน จนกระทั่งนู่นเลยค่ะ ประมาณหลัง สิบสาม กุมภาพันธ์ปี หกเก้า ดาวเสาร์ถึงจะย้ายกลับเข้าราศีมีนภพสุภะแบบเต็มตัวอีกครั้ง เพื่อให้เรื่องดีๆความก้าวหน้ามันชัดเจนขึ้นไปอีก
ละเอียดมากครับ แล้วดาวราหูแปดล่ะครับ ที่เห็นว่าอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ในช่วงต้นปีด้วย อันนี้ส่งผลยังไงครับ
ค่ะ ดาวราหูหรือเลข แปด เนี่ยจะอยู่ในราศีกุมภาซึ่งเป็นภพมรณะของชาวกรกฎตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยค่ะ ไม่ย้ายไปไหน
อยู่ยาวเลย
ใช่ค่ะ การที่ราหูอยู่ในภพมรณะเนี่ยยิ่งไปเน้นย้ำเรื่องการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลัน ไม่คาดฝัน เรื่องลับๆ เรื่องซ่อนเร้น หรือความเสี่ยงต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องการลงทุนหรือสุขภาพนี่ต้องระวังเป็นพิเศษเลย และการที่โคจรอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ในช่วงที่ดาวเสาร์ก็อยู่ในภพมรณะด้วย คือช่วงต้นปีและช่วงปลายปีหลังพฤศจิกาเนี่ย มันอาจจะยิ่งแบบเพิ่มความกดดัน ความเครียด หรือความรับผิดชอบหนักๆ ที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง เรื่องเก่าๆ ที่ต้องจัดการให้มันเข้มข้นขึ้นไปอีกค่ะ
โห ฟังดูแล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่ ชาวกรกฎต้องเจออะไรเยอะเหมือนกันนะครับ ทั้งโอกาสดีๆ จากดาวพฤหัส แล้วก็บททดสอบหนักๆ จากดาวเสาร์กับราหู พอจะสรุปเป็นภาพรวมผลกระทบในด้านต่างๆ ของชีวิตได้ไหมครับ เช่น การงาน การเงิน ความรักสุขภาพ
ได้ค่ะ สรุปคร่าวๆนะคะ ด้านการงานเนี่ยต้นปีอาจจะยังดูไม่แน่นอน มีเรื่องให้ต้องปรับเปลี่ยนจากอิทธิพลภพมรณะ แต่พอช่วงกลางปีที่ดาวเสาร์เข้าสุภะอาจจะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วย หรือมีโอกาสดีๆ ด้านงานเข้ามา พอปลายปีที่ดาวพฤหัสทับลัคนานี่จะมั่นใจมาก อยากเริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ลุยได้เลย
ครับ การเงินล่ะครับ
การเงินต้นปีมีแววได้โชคลาภนะคะ จากดาวพฤหัสในภพลาภะแต่ต้องระวังมากๆ เรื่องรายจ่ายที่ไม่คาดฝัน หรือการเสียเงินก้อนใหญ่จากอิทธิพลดาวเสาร์กับราหูในภพมรณะตลอดทั้งปีเลย การลงทุนอะไรเสี่ยงๆเนี่ยต้องคิดหนักๆค่ะ
อืม ต้องรอบคอบเรื่องเงินเป็นพิเศษเลย
ใช่ค่ะ ส่วนด้านความรักช่วงกลางปีที่ดาวพฤหัสไปอยู่ในภพวินาศ คนที่มีคู่อยู่แล้วอาจจะรู้สึกห่างๆกันไป หรือมีเรื่องไม่เข้าใจกัน ต้องพยายามสื่อสารกันเยอะๆ ส่วนคนโสดช่วงนั้นอาจจะเจอคนเข้ามาแบบไม่ค่อยจริงใจเท่าไหร่ต้องดูดีๆ
แล้วปลายปีล่ะครับ
แต่พอปลายปีที่ดาวพฤหัสทับลัคนานะคะ โอ้โห เสน่ห์แรงมาก คนโสดนี่มีโอกาสเจอคนที่ใช่ถูกใจเลย ส่วนคนมีคู่ความสัมพันธ์ก็จะกลับมาดีขึ้นหวานชื่นขึ้นค่ะ
ดีเลยครับ แล้วสุขภาพล่ะครับสำคัญมาก
สุขภาพอันนี้ต้องเน้นย้ำเลยว่าต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะ โดยเฉพาะช่วงที่ดาวเสาร์กับราหูอยู่ในภพมรณะ คือเกือบทั้งปีเลย อาจจะมีอาการเจ็บป่วยแบบไม่คาดคิด หรือโรคเก่าๆที่เคยเป็น มันกลับมา ต้องดูแลทั้งร่างกายจิตใจ อย่าเครียดเกินไป พอเข้าช่วงปลายปลายปี สุขภาพโดยรวมน่าจะดีขึ้นค่ะ ตามดาวพฤหัสที่มาทับตัว
สุดท้าย โชคลาภล่ะครับ มีลุ้นไหม
โชคลาภก็อย่างที่บอกค่ะ ต้นปีมีโอกาสดีจากดาวพฤหัส แต่ตลอดทั้งปีเลยเนี่ยดาวราหูที่อยู่ในภพมรณะ ก็เตือนว่าให้ระวังความเสี่ยงจากการเสี่ยงโชค หรือการลงทุนที่มันเกินตัวไปค่ะ อย่าโลภมาก
ขอบคุณมากครับ ชัดเจนครบถ้วนเลย ทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มีทั้งช่วงที่ต้องเออใช้ความพยายามความอดทน และก็มีช่วงที่โอกาสเปิดกว้างรออยู่ เรามีคำแนะนำเรื่องอัญมณีเสริมดวงเล็กน้อยด้วยนะครับสำหรับชาวกรกฎก็คือ ทับทิม รูบี้ อันนี้ช่วยเสริมเรื่องความกล้า ความมั่นใจให้กล้าลุย แล้วก็มุกดาหาร มูนสโตน อันนี้เป็นอัญมณีประจำราศีอยู่แล้ว ช่วยปรับสมดุลอารมณ์ ลดความหวั่นไหว และอีกอย่างคือเพทายสีขาว White Zircon ช่วยเสริมเรื่องสติปัญญา การตัดสินใจให้เฉียบคม แต่แน่นอนครับว่าเหนือสิ่งอื่นใดเลยก็คือ การใช้ชีวิตของเราเองนี่แหละครับ ต้องมีสติ รอบคอบ แล้วก็พร้อมที่จะปรับตัวรับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ นะครับ
ใช่เลยค่ะ ขอฝากข้อคิดไว้นิดนึงนะคะว่าปี สองห้าหกแปด เนี่ยดูเหมือนจะเป็นปีที่ชาวกรกฎได้เรียนรู้อะไรเยอะมาก ผ่านการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องที่ท้าทายนะคะ ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นบทเรียน เป็นโอกาสให้เราเติบโตขึ้น ลองมองดูนะคะว่า การที่เราต้องเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการต้องก้าวออกจากจุดที่คุ้นเคย หรือการต้องตัดสินใจคว้าโอกาสใหม่ๆเนี่ย มันจะช่วยเปิดประตูให้เราได้ค้นพบศักยภาพใหม่ๆ หรือมุมมองใหม่ๆ ที่เราอาจจะไม่เคยรู้ว่ามีในตัวเองได้ยังไงบ้าง ค่ะ อันเนี้ยอาจจะเป็นคำถามที่น่าสนใจ ให้ชาวกรกฎได้ลองเก็บไปคิด แล้วก็นำไปปรับใช้กับการดำเนินชีวิตในปี สองห้าหกแปด ที่จะถึงนี้นะคะ